สวัสดีค่ะทุกทุกท่านวันนี้
มาวัด เป็นการวัดใจเรานะโยมนะ ทนได้ไหมหนาวร้อนเย็น
วันนี้พามาวัด ทำบุญกฐินค่ะ ขอทุกท่านด้วย
ต่อต่อจับต่อต่อกันได้นะโยมนะ
อนุโมทนาร่วมกันนะคะ
จำนวนเรามีจำกัดนะโยมที่กวดน้ำใครจะตั้งใจถวายเพิ่มเติมได้นะโยมนะ แบบพลาสติกเนี่ยเบาๆ โยมท่านก็จะ
อันนี้ก็คืออาหารที่เอ่อคนไทยที่อยู่ต่างประเทศเขานำมาทำโรงทานค่ะ เพื่อในวันนี้ที่คนมาทำบุญทอดกฐิน ขออนุญาตถ่ายนะคะ <laughs> อันนี้จะลง YouTube นะ <laughs> อุ้ย
เมื่อพระสงฆ์รับบาตรเรียบร้อยทั้งห้ารูปแล้ว
อันนี้ก็เป็นอาหารเอ่อที่คนไทยใจบุญที่เขานำ
ญาติโยมทุกท่านสามารถทานอาหารกันต่อได้เลยนะ
มาทำโรงทานในวันบุญกฐินวันนี้นะคะ
มาให้อิ่มใจนะโยมนะกลับไปต้องให้อิ่มท้องนะโยมนะ
เยอะเลยค่ะอุ้ยน่าทานมากเลย
กับข้าวไม่พอน้ำอาตมามีเยอะนะคุณโยมนะ
คนไทยอยู่ที่ไหนก็ใจบุญทุก ทุก
น้ำ
อู
ข้าวสารอาหารแห้งมาม่า
้
นะเอาเลย
บวชฟักทอง โอ้โห
เอาเลยนะ
มีปลาท่องโก อันนี้ขนม เอ่อ อะไรนะยี่ตุย ขนมยี่ตุย เอ่อ แล้วก็อันนั้นเป็นขนมชั้นค่ะ อันนี้เป็นวุ้นกะทิค่ะ อันนั้นเป็นขนมต้ม โอ้ยขนมเยอะเลยค่ะ นี่เนี่ยคนไทยใจบุญค่ะ
หนูไปหยิบข้าวเลยหนูหิวข้าวหนูกินข้าว
โอ้แต่ไปไม่ได้ค่ะ เต็ม
แม่ขอแล้วก็
มีปู่ชีวกด้วยค่ะ นี่ค่ะกฐิน วัดไทยรัตนประทีป ใช่ค่ะณกรุงบูดาเปสต์ฮังการีค่ะ อันนี้ก็คือโรงทานอีกชุดหนึ่งค่ะ เป็นเอ่อกาแฟ มีอะไรบ้างคะเนี่ย มีโกโก้ อ๋อกาแฟกับโกโก้อู้นี่ค่ะ โรงทานของ คนไทยใจบุญที่มาในวันบุญกฐินวันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ดูพลังบุญของคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะคะ เยอะเลย อู้ <laughs> อุ้ย
เอาไหมคะกาแฟ
ขอบคุณสำหรับความอบอุ่นกับร่างกายในอากาศเย็นๆนะคะ <laughs> นี่ค่ะกองกฐินรวมสวยสวย สวยมากเลยค่ะ โอ้ มีพญานาคด้วย อืม สวยค่ะ สวย อุ้ย